โอเคก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบพี่กันอีกแล้วทุกคนนะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในช่อง SARAN นั่นเองนะทุกคนก็คือช่องที่ทำให้ยอดวิวเราแม่งโคตรถล่มทลายเลยนะคุณผู้ชมที่น่ารักครับ ก็คือ บอกเลยแล้วก็ต้องขอบคุณขอบคุณมากจริงๆครับสำหรับช่อง SARAN นะครับผมที่ทำให้ยอดวิวผมแม่งแบบขึ้นร้อยตลอดเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะโอเคทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมา reaction เพลงของ SARAN กันอีกนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นยังไงก็ กดไลค์ให้ผมเลยนะครับ แล้วก็ subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ พี่ SARAN ด้วยนะครับ ที่ยอด sub ของพี่เขาเนี่ยตอนนี้แปดแสนแล้วนะทุกคนตบมือฮะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยินน่ายินดีมากเลยนะครับสำหรับ ช่องพี่ SARAN นะครับผมโอเคครับทุกคนเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้ชื่ออะไรนะครับเพลงชื่อว่าความรักเท่ากับลมหายใจของ SARAN นั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคครับผมผมว่าเพลงนี้ไม่เดือดนะครับแต่เป็นเพลงรักทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเขียนไว้ตรงที่หน้าปกนะครับเป็น ว่าความรักเท่ากับลมหายใจหูยโรแมนติกแน่เลยทุกคนเดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยแล้วกันทุกคนนะยังไงก็ กดไลค์ให้ผม ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากฮะ ไป โอ้โคตรเท่ โหเฟี้ยวจัด เย็ดอย่างเท่ ความรักเท่ากับลมหายใจนี้ เฮ้ยเขาถ่ายสวยมากคุณผู้ชม เย็ด
ที่แข็งแรงแต่มันไม่ใช่ใจแต่มันดันเป็นหน้าที่ทนทานฉันได้บนบานแต่พ่อแม่คงคาพบกับเม็ดฝนที่เทลงมาขอวอนให้ช่วยให้ตัวเธอได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทนมาคนเหี้ยคนเลวคนชั่วคนโง่และก็รวมถึงฉันที่เป็นคนพาลแต่เธอเชื่อไหมล่ะฉันไม่มองหญิงใดไม่เป็นไรอยากให้เธอหนีไปฉันขออยู่เงียบๆพร้อมกับการผิงไฟจะทำอะไรกันเรื่องของเธอจะได้ตัดสินใจความรู้สึกที่เสียไปฉันขอเป็นคนรับซื้อขอโทษด้วยถ้าบางทีฉันตื้อความรู้สึกเก่ามันทำให้เราได้คิดอะไรมันทำให้ตัวของเราได้เวลาพักฟื้นฉันไม่ได้เรียกร้องไม่มีแรงจูงใจแต่ขอโทษและกันที่ในบางครั้งฟูมไฟฉันก็รู้แหละว่าสิ่งที่ทำมันดูไฟแต่ว่าหัวใจที่เหลือทั้งหมดฉันนั้นยกมันให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปจับเสื้อเธอคงไม่ว่างเธอคงอยู่กับเพื่อนเธอเหมือนกรรไกรที่พร้อมจะตัดเชือกเธอทำฉันตายได้แต่ทำให้ฉันก็อักเลือดไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหายสัตว์กูแม่งคิดถึงชิบหายไอ้สัตว์ในเมื่อกูเคยไล่เขาออกไปจะงงแงทำควยอะไรสัตว์กูแม่งไม่ไหวแล้วว่ะไอ้สัตว์กูควรไปตายใช่ไหมไอ้สัตว์ถ้าหากความรักคือลมหายใจตอนนี้กูตายไปแล้วไอ้สัตว์
โย เย็ด งอไอ้เหี้ยเฟี้ยว เนี่ย เอฟเฟกต์ปืน นี่ โอ้โห โอ้โหเพลง โอ้โห เอ้ย
ฝันเหรอว่าเขาจะเดินมา แค่ฝันมันก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยมันก็ยังคงเพลินตาแต่พอตื่นก็จะเจ็บมันต้องรู้ว่าตัวเธอลาขอให้เธอสุขมกับถนนทุกเส้นที่ตัวเธอเดินทาง
โคตรเฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ย
เข้าใจตอนนี้ว่าตัวฉันเพ้อกันไปใหญ่ดีใจด้วยนะไอ้อ้วนของเขาที่จะได้ไปเจอโลกใบใหม่
ว้าว โคตรเดือด
ที่ไม่ใช่โลกแคบๆจากนี้จะเป็นโลกใบใหญ่ก็จะเอาเรื่องปวดหัวจากคนรอบข้างอย่าดึงมันเอามาเข้าไปใส่
แรปอย่างจริง
ฉันยังเก็บไว้นะภาพในความคิดที่เธอเคียงฉันเก็บปากกาสมุดดินสออุปกรณ์ทุกอย่างที่เธอเรียน แต่เธอไม่ต้องมาสนใจจากนี้ฉันขอให้เป็นเธอเพียงที่จะมีความสุขให้เหมือนกับจันทร์วันนี้ฉันขอเป็นเพียงเชิงเทียน
อ่า
ที่นับเวลาถอยหลังปลายเทียนค่อยๆจะดับไปถ้าหากวันนี้ไม่มีฉันอยู่เธอก็อย่าไปผูกอยู่กับใคร บางคนคิดไม่ดีกับเธอเสร็จภารกิจเขาสะใจแต่ฉันหวังดีกับเธอเสมอฉันยังคงนั่งรอให้เธอกลับไปกลับมาโดยที่เธอสมัครใจ
ถ่ายสวยมากนะทุกคน
Yeah.
โอ้ยอย่างเอาอ่ะ SARAN เฮ้ยจบแล้วเหรอ ครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง ความรักเท่ากับความคิดถึงอะไรวะ เพลงอะไรวะ ความรัก เท่ากับลมหายใจโอเคเยี่ยมใช่ไหม โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงความรักเท่ากับลมหายใจแล้วแบตเตอรี่กูก็จะหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะเป็นอะไรที่ โคตรพีคนะฮะ โคตรเรียวเลยโอเคทุกคนครับผมก็หลังจากที่ผมได้ฟังไปเนี่ยผมรู้สึกเลยนะทุกคนมันเป็นเพลงที่ค่อนข้าง โอ้พูดจริงๆก็ อาจจะไม่สิบแปดบวกจ๋าแต่แบบเป็นสิบ สิบแปดบวกที่ ที่ที่ไม่สิบแปดบวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีคำหยาบมีอะไรอย่างนี้แต่ก็ใครที่ฟังก็ต้องควรที่จะใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชมนะก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ ต้องถ้าถ้าอยากฟังก็ควรต้องใช้นะครับผมก็โอเคทุกคนก็บอกเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็ผมให้ไปเลยนะครับ เก้าจุด จุดห้า เลยแล้วครับ โคตรเยอะนะทุกคนนะ เพลงมันสุดจริงผมเลยให้ เก้าจุดห้า เพราะว่าเพลงนี้มันมีมันคือวัยรุ่นนะฟังกันได้เยอะนะครับเพราะว่าเพลงนี้มันมันเหมาะกับวัยรุ่นนะครับผมก็วัยวัยกูนี่แหละก็คือแบบ เยี่ยมนะครับทุกคนนะโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะทุกคนแล้วก็เพลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะทุกคนแล้วก็ไปฟังกันได้นะครับง่ายๆก็ขอบคุณช่องพี่ SARAN และยินดีด้วยนะครับสำหรับ แปดแสน subscribe นะครับคือเขามาเร็วมากนะจากที่แบบอยู่ที่ เจ็ดแสน คลิปนั้นจำได้ปะแม่งเพิ่ง เจ็ดแสน คลิปนี้ แปดแสน แล้วคุณผู้ชมโห เกินนะครับโอเคทุกคนครับก็ยังไงก็ไปฟังกันได้นะครับช่อง SARAN นะครับทุกคนโอเคขอบคุณมากครับเจอกันใหม่เพลงต่อไป